เล่าหนังกับภาพนิ่ง วันนี้ขอเสนอหนัง สิบหก มม นะครับที่พระเอกของเรื่องคือคุณเกชาเปลี่ยนวิถีนะครับ ทุกคนจะจำคุณเกชาเปลี่ยนวิถีคนนี้ได้นะครับในฐานะที่เป็น หัวหน้าผู้ร้ายนะครับในยุคหนัง สิบหก มม แล้วก็ ยุคหนัง สามสิบห้า มม นะครับแต่ว่าก่อนที่คุณเกชาจะมาเป็นผู้ร้ายนั้นก็เคยแสดงเป็นพระเอกมาด้วยเช่นกันนะครับอย่างเช่นเรื่องนี้เป็นต้นนะครับเรื่องรอยปืน ผู้สร้างก็คือคุณนพรัตน์ทิพย์โอสถนะครับส่วนผู้กำกับการแสดงนั้นใช้นามแฝงว่าพันทวีหนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่แปดเดือนกรกฎาคมปีสองพันสิบสองนะครับที่โรงหนังเฉลิมบุรี และก็เช่นเดิมนะครับเวลาผ่านไปห้าสิบสี่ปีแล้วนะครับ หนังเรื่องนี้ก็หายเงียบไปเลยนะครับไม่เคยออกเป็นเทปวิดีโอให้เช่านะครับไม่มี วี ซี ดี หรือว่า ดี วี ดี ลิขสิทธิ์ วันนี้ที่คงเหลือของหนังเรื่องรอยปืนนะครับก็คือเหลือภาพนิ่ง แล้วก็ เหลือเป็นเรื่องย่อหนัง สั้นๆนะครับอยู่เพียงแค่ชุดนี้ชุดเดียวละครับภาพที่ใช้ก็อาจจะต้องวนใช้ซ้ำไปซ้ำมานะครับเนื่องจากภาพนิ่งจากเรื่องย่อนั้นก็มีไม่ค่อยมากเลยนะครับ แนวหนังของหนังเรื่องรอยปืนนะครับเป็นเรื่องการแก้แค้นกันนะครับ เด็กคนหนึ่งนะครับ ถูก ปืน ของผู้มีอิทธิพลยิงใส่ตั้งแต่เด็กๆนะครับ แล้วก็เตลิดเปิดเปิงหนีเข้ามาอยู่ในกรุงเทพนะครับ ร่ำเรียนหนังสือจน เรียนจบ แล้วก็มียศเป็นนายตำรวจนะครับ เป็นร้อยตำรวจเอกแล้วก็ถูกทางการนะครับส่งไปประจำการที่จังหวัดนครพนมซึ่งเป็นดินแดนบ้านเกิด เรื่องราวของความแค้นตั้งแต่เด็กๆนะครับกับเรื่องราวของภารกิจหน้าที่ที่ทางการมอบให้ร้อยตำรวจเอกหนุ่มท่านนี้นะครับ ก็คือมุ่งที่จะแก้แค้นกำนันคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นกำนันอิทธิพล ของ ทุ่งหมาหอนที่นครพนม นั่นก็คือกำนันพุทธนะครับซึ่งแสดงโดยคุณถวัลย์คีรีวัฒน์และร้อยตำรวจเอกนาวินนะครับผู้ที่พกความแค้นไว้ตั้งแต่เด็กๆก็คือคุณเกชาเปลี่ยนวิถีซึ่งเป็นพระเอกของเรื่องคุณเกชาจะมีน้องสาวอยู่คนหนึ่งนะครับในเรื่องจะชื่อว่าดารา ซึ่งแสดงโดยคุณเมตตารุ่งรัตน์ส่วนกำนันพุทธหรือว่าคุณถวัลย์คีรีวัฒน์นะครับที่ยืนอยู่ทางด้านขวานะครับคนที่สองนะครับในเรื่องจะมีลูกอยู่สองคนนะครับ ลูกผู้หญิงก็คือคุณโสภาสถาพรนะครับ ชื่อว่าภัทรา ส่วนลูกผู้ชายนั้นเป็นนักแสดงหน้าใหม่นะครับ ก็คือคุณนาชาชัยสุรินทร์นะครับชื่อว่าพันธ์ สองคนนี้แรกๆก็ช่วยพ่อนะครับโดยที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะครับก็ช่วยพ่อสร้างอิทธิพลนะครับนอกจากนี้นะครับกำนันพุทธยังเรียกว่าซ่องสุมนักเลงอันธพาลนะครับมีการสั่งนักเลงอันธพาลมาจากประเทศลาวนะครับเพื่อที่จะมาฆ่าพระเอกนะครับ แล้วก็ คอยที่จะข่มเหงรังแกชาวบ้านนะครับ จนกระทั่งลูกสาวนะครับก็คือคุณ โสภาสถาพรนั้นได้มีโอกาสรู้จักกับ พระเอกของเรื่องก็คือคุณเกชาเปลี่ยนวิถีนะครับก็จึงเริ่มเข้าใจและเริ่มรู้นะครับว่า พ่อตัวเองนั้นทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับและภายหลังนะครับทั้งพี่ทั้งน้องทั้งสองคนนี่แหละครับ ก็ มาช่วย ก็เรียกว่าช่วยทางราชการนั่นแหละครับเหตุที่ช่วยนั้นก็เพราะว่าตอนหลังนั้นไปรู้ไปเห็นนะครับว่าพ่อของตนนั้นร่วมมือกับหว่างโหนะครับหรือว่าคุณชานียอดชัยซึ่งเป็นหัวหน้าใหญ่ หัวหน้าผู้ร้ายอีกคนหนึ่งนะครับมาเป็นทีมเดียวกันกับกำนันพุทธแล้วก็จัดหาอาวุธนะครับส่งให้กับผู้ก่อการร้ายที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของประเทศนะครับ และเมื่อกำนันพุทธเห็นนะครับว่าลูกของตนนั้นไป เรียกว่าไปพัวพัน ไปช่วยเหลือฝั่งผู้ที่เป็นศัตรูของตัวเองก็คือฝั่งตำรวจนะครับก็คือคุณเกชาเปลี่ยนวิถี ก็เลยไปจับเอาน้องสาวของคุณเกชาเปลี่ยนวิถีนะครับก็คือคุณ เมตตารุ่งรัตน์นะครับซึ่งในเรื่องชื่อว่าดารานะครับเอามาเป็นเรียกว่าเอามาต่อรองนะครับเพื่อที่จะให้คุณ เกชานั้น ยอมปล่อยลูกสาวและลูกชายของตัวเองนะครับที่ไปอยู่ช่วยราชการนะครับ กลับมาที่เดิมนะครับแต่ว่าเหตุการณ์ก็ตาลปัตรนะครับเพราะว่า ก็มีการต่อสู้กันระหว่างฝ่ายผู้ร้ายนะครับกับฝ่ายผู้ที่เป็น ฝ่ายบ้านเมืองนะครับ กำนันพุทธนั้นก็ถูกยิงตายนะครับ หนังก็จบแบบธรรมะชนะอธรรมนะครับคนที่ทำความไม่ดีนั้นก็จะต้องถูกฝ่ายบ้านเมืองปราบปรามนะครับเป็นหลักของหนังไทยสิบหกมมในสมัยก่อนนะครับ เมื่อเหตุการณ์บ้านเมืองที่ทุ่งหมาหอนนครพนมนั้น สงบลงนะครับ พันพันซึ่งเป็นลูกชายของกำนันพุทธก็ปกครองดูแลทุ่งหมาหอนต่อนะครับโดยได้คุณเมตตารุ่งรัตน์นั้นมาเป็นคู่ชีวิตนะครับส่วนพระเอกนะครับร้อยตำรวจเอกนาวินหรือว่าเกชาเปลี่ยนวิถีนั้น ก็ได้ภัทรานะครับลูกสาวของกำนันพุทธที่เห็นอกเห็นใจกันในตอนที่ช่วยกันต่อสู้กับผู้ที่คิดร้ายต่อบ้านเมืองนั้นกลับไปอยู่ที่กรุงเทพด้วยกันนะครับหนังเรื่องรอยปืนที่ปัจจุบันนี้หาดูไม่ได้นะครับก็จะมีเรื่องย่อให้ท่านทราบอยู่เพียงเท่านี้แหละครับ